สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมก็จะพามายามเป็นปลาไหลครับ ใส่จู้ไว้เกียนหลังครับ ใส่ไว้เกียนหลังเมื่อวานก็ว่าได้ ไอ้ทายพี่น้องเบิ่งว่าฝนตกครับก็เลยบ่ได้ทายครับ นี่ครับบรรยากาศ ป่าหญ้า ท้อง ให้ท้องหน้าป่าหญ้าครับโอ้ ครับชมบรรยากาศครับชมบรรยากาศ ใส่จู้ไว้เจ็ดหลัง เยอะใส่เดือนครับใส่เดือน เยอะครอบจักรวาล <laughs> เพิ่นว่า มาไปรุ่นน้ำกันด้วยพี่น้อง ไปรุ่นน้ำกันครับไปรุ่นน้ำกันครับหลังแรกเข้า เจ็ดหลังครับเจ็ดหลัง หลังแรกหลังแรกโอ้ บรรยากาศยามมื้อเช้า จังไดดีก็คือเป็นแท็กซี่ เออปลาเขาละว่านี่ว่า ปลาเขาบ่ เอา โอ้โหใส่น้อยครับ <laughs> โอ้ สองเตียบครับ น้อยคักเท่ โอ้ย ที่ได้ปล่อยนะครับเนี่ยเอาไปควัน เดี๋ยวที่ไปปล่อยครับ จะรู้ได้แม่ไปทางไหนเนาะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวสิปล่อยอยู่หรอครับ หลุดตัวครับหลุดตัว แต้ม แรกสองแต้มเป็นแบ๊ใส่น้อย <laughs> โอ้ว่าหยา เดี๋ยวครับไม้ ผมมาใส่ปีที่แล้ว กำลังมารอบแรกครับไอ้ ฝนตกน้ำขึ้นไหม สิเป็นจังได้มาลุ้นกัน สิได้ไปอยู่ไปกินบ่ อึบอึบอึบ เห็นเนาะ เย็ดหลัง เอาทุนหลังทุนหลังก็สิดีแล้วครับเนี่ยใส่เดือน โอ้ยากยากครับ อื้อว่าหยา ยังล่ะหยาป้องตัว โอ้สุดยอดเลยครับเมื่อย รุ่นหลังที่สอง ใส่นออยู่ใส่นอหลังที่สองก็ได้ ลืมกันเดี๋ยวผมก็ได้ อึบอึบ นู่นนี่ โอ้ว่าหยาครับ ว่าหยาเนี่ยครับ หยาป้องล้วนๆ อึบ ปล้องปล้อง ใส่ละ ใส่อยู่ใส่ ลงส่วนเรียบบาทเนี่ย มาละ หาปอเสียงดีหลาย <laughs> เอา เดทางใด ยังดีโพด ยังจน ลบสนจะขวางเลยพี่น้อง โอ้ อยู่วะ <laughs> คุณน้ำดึกเอ้า มันหมานเด้อมันหมานเด้อ เงียใส่เลือด โอ้ดีเงียบปิดครับ โมหมานเลย ฮะ โมเสียงคำรุ่นตัว เนี่ยใส่เดือนขอบจักรวาล โอ้มีป่าบ่ป่าเบิดแล้วบ่ ปีก่อน เอ้ยปีที่แล้วดิ ได้ไปได้หลายโลสิบกิโลเลยครับ ปีที่แล้ว ปีนี้นี่เหยียบปิดเลยว่ะ <laughs> สองหลังได้สองแต้มน้อยๆที่ได้ปล่อยอยู่ ตัวนี้หน่อย เอ้าดูตัวครับพี่น้อง สองหลังผ่านไปได้สองแต้มน้อยๆ หลังที่สามครับ ไปได้หมานบ่หมานบ่ เดี๋ยวไปอยู่ไปกินเด้อพี่ใหญ่มันหมานเด้อ ใส่สวยๆบ่ โอ้เหยียบปิดครับเลย เออเบิดป่าบ่ เหยียบปิดแล้วเฝ้าสองแล้วครับ ตามหลังเฝ้าสองแล้ว ตามหลังเฝ้าไปสอง โอ้ เดี๋ยวว่าเบิดคักเบิดแฮด เนี่ยสุดยอดเนาะเหี้ยเนาะ เนาะเหี้ยไส้เดือนนะ โอ้ยากๆครับพี่เนาะ เบิ่งปลาหยา โอ้โห เออ โอ้ย โอ้ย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  ดูตัวครับดูตัว หลังที่สี่ครับ หมานเด้อมันหมานเด้อให้ได้ไปอยู่ไปกินเด้อ เอ้า เงียบปิดอีกแล้วครับ <laughs> โอ้ อึ๊บอึ๊บทางไหนล่ะ หลงสวนตัวเดียว หลงสวนแล้วพี่น้อง โอ้ปลาหยาคักไร หลงสวนแล้ว พูดอ่ะ โอ้ โอ้ย วันขาวัน หลงสวนเสยไปดิพี่น้อง <laughs> เจ้าฟ้ายางทางพี่ว่าหลงสวนเลยบัดเนี่ย โอ้บุกป้าหยาไหวครับ ไอ้ป้าหยา ป้อง โอ้โห เอาเอา รุ่นหลังที่หาครับ อ่ะรุ่นแล้วที่หาครับ โอ้ ยางปลาหยาจะ ครับมันหมานเด้อมันหมานเด้อ อึ๊บอึ๊บอึ๊บอ้าวมีเตรียมนะครับเออ ดีดีแม่เห็นว่ากันไร ใส่สวย <coughs> ใส่สวยใส่สวยครับ อยู่สามสี่ขีดครับตัวเนี้ย อ่าหลังได้ สามแต้ม <coughs> เดี๋ยวไปรุ่นต่อครับ ไปครับ ต่อ เดินต่อมาปิดบูกันครับพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันโอ้ยปลาหยาครับปลาหยาเนี่ย ยายกุล่าแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย มันมัน มีกำลังใจ มันเข่าสองสามตัวพุ่นนะ เกาเข่าสี่ตัวพุ่น <laughs> จะดีหายากครับ เบิดละวะ ว่าก็ได้ ปีที่แล้วก็ใส่คักใส่เนี่ย สามสี่ เทียบนะปีที่แล้วก็ได้ทีละสองสามโลเลยครับ มา ตัวครับหลังที่หกห้อง ใช่ละ ยังเลยอีกเดี๋ยวตี น้ำแห้งลง ยังเลยเดี๋ยวพี่น้อง ใส่ไปดีละ ใส่ละใส่ละ ลงส่วนเลยสิ มันเสียแล้ว ใส่แถวนี้นะ เอา มันเสียที่พี่น้องไปเดียว เอา เจียงดีหลายเสียสับตี เสียอยู่ใส่ มาช่วยกันพี่น้อง เอา ใหญ่ลีตี โอ้นี่ดิ โอ้ หลงสนจะขวางครับพี่น้อง <laughs> หาจนว่าเอ้ามันหมานเด้อ โอ้เงียบ เงียบปิดครับพี่น้อง <laughs> ว่าไปอยู่จังเลยเด้ ตรงนี้ไหม คว้างน้ำครับพี่น้อง หลังได้สามเตียบ อีกหลังนึงครับเดี๋ยวไปรุ่นหลังน้ำแห้งลงครับพี่น้องเออ เอ๊บเอ๊บเอ๊บ ไปนอกบัดเนี่ยอุ้ยอุ้ยตกหลุม หลุมตกหลุม ดักไปใช่ละ ลืมมองอีกแล้ว บ่แม่น พี่เดี๋ยววะ เออหลังสุดท้าย อึ๊บอู้ หลังสุดท้ายพี่น้อง โอ้บักหอยไหล หอยเชอรี่ โอ้อยากไปอยากอะไรก็ล่าแล้วพี่น้องเนาะ มันธรรมดา ดุดหลังนี่เบิ้งครับ เอามาลุ้นครับหลังสุดท้ายแล้ว ตืดหลังสุดท้ายกำลังได้สามแต้ม หลังสุดท้ายมันหมานเด้อหลังสุดท้ายไหม มันหมานมันหมาน เนี่ยใส่เดียนนะพี่น้อง อ้าว มีแต้มครับมีแต้มเออสี่ได้ไหม เออมันหมานแล้ว พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง เจ็ดหลังมาลองเบิ่งน้ำกำลังขึ้นไหมครับ เออ เจ็ดหลัง เอา ครับเจ็ดหลัง มาลองเบิ่งครับเจ็ดหลัง นี่ ว่าได้ผัด กินเศร้าอยู่ครับ ได้จักเตี้ยมสี่เตี้ยมเจ็ดหลังอ่ะ <laughs> นี่ตัวน้อยก็สิได้ปล่อยแล้วครับเนี่ย เนี่ย น้อยครับปล่อยมันไง สองแต้มไปด้วยครับเนี่ย อ่ะ ตัวน้อยไหลออกไปแล้ว น้อย <laughs> หลุดตาไข่ ออกไปแล้วเดี๋ยวสิปล่อยอยู่ครับตัวนี้ ให้พี่น้องเมื่อก่อนหลังได้ถึกอีก เออนี่ใส่สวยอยู่ครับ นี่อยู่สามสี่ขีดตัวเนี้ย ครับ เออ สองแต้มตัวใหญ่ๆ สามสี่แต้มก็ตัวน้อย เดี๋ยวตัวนี้ก็จะปล่อย เอาปล่อยครับปล่อย ตัวหนึ่งมันออกไปแล้วมันตัวน้อยครับ <laughs> รอดได้เสย เออ ปล่อยมันใหญ่พี่น้อง หน่อยว่าเอาเขาก็ปล่อยไว้ นี่ครับปล่อย ไปไป เออไปไปไป กินก็เฮ็ดได้อยู่หรอกครับมันน้อยโพด ไป ขอบคุณพี่น้องเด้อครับเด้อมาติดตามรับชมครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้า ป่ายาง ป่าหญ้า ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมติดตาม ก็ ฝากช่องน้อยๆให้ติดตามด้วยครับ พี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า ฝากช่องน้อยผมเนี่ยเพราะเป็นกำลังใจครับ ก็ให้พี่น้องร่ำๆรวยๆครับ สวัสดีครับผม